ฮอยไทยอีสาน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ เฮาก็สิพามารู้จักสรรพคุณทางยาสมุนไพรของต้นดีปลีเนาะจ้ะ ลักษณะของต้นดีปลีเนาะจ้ะ จะเป็นไม้เลื้อย ลำต้นจะเลื้อยไปตามพื้นดินเนาะจ้ะ ใบจะมีลักษณะเป็นรูปไข่เรียวปลายแหลมจักหน่อยเนาะจ้ะ ผิวใบจะมันสีเขียวเข้มจ้ะ แล้วต้นดีปลีเนาะจ้ะ ก็ยังเป็นพืชที่ทนต่อแดด ทนต่อฝน ทนต่อสภาพแห้งแล้งได้เป็นอย่างดีเนาะจ้ะ แล้ววิธีการนำไปปลูกก็ง่ายจ้ะ ก็เด็ดเอาง่ามันเลยจ้ะ ไปเสียบใส่ดิน แล้วเฮาก็รดน้ำดูแลตามปกติจ้ะ มันก็สิแผ่ขึ้นอย่างรวดเร็วเลยจ้ะ เพราะว่าต้นดีปลีนี่มันปลูกง่ายจ้ะ ถ้าเฮาสังเกตเบิ่งก็จะเห็นว่าลำต้นของต้นดีปลีเนาะจ้ะ มันจะเป็นลักษณะคล้ายลำปล้องเนาะจ้ะ ตรงปล้องข้อต่อของมันนั่นล่ะจ้ะ มันก็จะเหมือนกับมันมีรากพร้อมที่จะเจริญเติบโต พร้อมที่จะเอาไปปลูกได้ตลอดเวลาเนาะจ้ะ แล้วหน่วยของดีปลีก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับกล้วยจ้ะ ผิวหน่วยของมันก็จะขรุขระเนาะจ้ะ เวลาสุกก็จะเป็นหน่วยสีแดง ส่วนมากจะนิยมเอาหน่วยดีปลีเนาะจ้ะ ไปตากแดดให้แห้ง เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นเครื่องเทศ ในการซ่อยแต่งกลิ่นอาหาร รสชาติของอาหารเนาะจ้ะ เพื่อที่จะได้รสชาติที่เผ็ดร้อนเนาะจ้ะ แล้วก็นำมาปรุงเป็นยาสมุนไพรรักษาโรคเนาะจ้ะ ส่วนสรรพคุณทางยาที่เด่นๆเลยก็คือ ซ่อยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ซ่อยขับลมในกระเพาะอาหาร และลำไส้ได้เป็นอย่างดีจ้ะ อันนี้ก็คือสรรพคุณทางยาสมุนไพรเนาะจ้ะ แล้ววิธีการนำมาใช้เป็นยาแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อก็คือ จะใช้หน่วยแห้งของดีปลีเนาะจ้ะ 10 หน่วย เอามาทุบให้แตก เอาไปต้มใส่กับน้ำครึ่งลิตรจ้ะ แล้วก็ตั้งไฟเคี่ยวให้เหลืออยู่ 300 มิลลิลิตรจ้ะ จากนั้นก็เอาน้ำต้มที่ได้เนาะจ้ะ มาดื่มกินก่อนอาหาร 10 ถึง 15 นาทีก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็จั่งกินข้าวเนาะจ้ะ วิธีนี้ก็จะซ่อยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วเนาะจ้ะ นอกจากนี้วิธีนี้ก็ยังซ่อยเฮ็ดให้เจริญอาหาร กินข้าวแซ่บจ้ะ นอกจากนี้แล้ว ดีปลีก็ยังถูกนำมาปรุงเป็นยาแก้ไอ ขับเสมหะได้คือกันเนาะจ้ะ วิธีนำมาใช้เป็นยาก็คือ ใช้หน่วยดีปลีแห้งอยู่หนึ่งหน่วยจ้ะ เอามาฝนใส่กับน้ำบักนาว ใส่บักนาวอยู่เคิ่งหน่วยเนาะจ้ะ จากนั้นก็ผสมน้ำผึ้งจ้ะ 1 ช้อนชา แล้วก็เอาน้ำร้อนประมาณ 1 ถ้วยกาแฟเนาะจ้ะ ผสมใส่กัน แล้วก็เอามาดื่มกินตอนที่มันอุ่นๆเนาะจ้ะ วิธีนี้ก็จะซ่อยบรรเทาอาการเจ็บคอ ซ่อยขับเสมหะ แก้อาการไอได้ผลดีคือกันจ้ะ นี่ก็คือสรรพคุณทางยาของหน่วยดีปลีเนาะจ้ะ จะเห็นได้ว่าส่วนที่ถูกนำมาใช้ ปรุงเป็นยาก็คือหน่วยของดีปลีเนาะจ้ะ แล้วนอกจากนี้หน่วยดีปลีแห้งก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาแก้อาการคลื่นไส้ แก้อาเจียนได้ดีคือกันจ้ะ ก็สิใช้หน่วยแห้งของดีปลีเนาะจ้ะ ประมาณ 10 หน่วยจ้ะ เอามาทุบพอให้แตก แล้วก็เอาไปต้มใส่กับน้ำครึ่งลิตร เคี่ยวจนเหลือ 300 มิลลิลิตรเนาะจ้ะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ เอามาไว้ถ้าดื่มกิน ก็จะซ่อยแก้อาการคลื่นไส้ แก้อาเจียนได้คือกันจ้ะ และนี่ก็คือสรรพคุณทางยาสมุนไพรของต้นดีปลีเนาะจ้ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ฮอยไทยอีสานก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ